ก็นี่แหละหลักฐานก็อยู่นั่น กูก็ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อไงกูดีพวกมึงต้องเปลี่ยนเสื้อไง
สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งลูกๆซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ลูกสาวเด้อค่ะนั่น <laughs> บ่ผ่านพี่น้อง <laughs> กำลังสิบอกว่าลูกสาวที่ รุ่นพี่ยกขึ้นไปนั่นคือลูกสาว มาจอบเบิ่งลูกสาวซ้อมเชียร์ลีดเดอร์คือเก่าค่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องตั้งแต่เลิกเรียน บ่าย 3:30พากันซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ เพิ่นจะแข่งกีฬาสีประมาณปลายๆเดือนนี้นะคะ สิพากันเฮ็ดหยังน้อ สิโยนน้องขึ้นเทิงๆ <laughs> สิพากันยกน้องขึ้นเทิงๆ <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดน้อมื้อนี้น้อ เอ้า ผู้บ่ย้านความสูง ข้างหลังเพิ่นเล่นบาสนะคะ นี่ลูกสาวขึ้นไปแล้วค่ะพี่น้องนั่น นั่นๆๆๆที่รุ่นพี่ยกขึ้นนั่นคือ ลูกสาวเอาแล้ว <laughs>
ไม่รู้ มีกันอยู่สี่คน แล้วหนึ่งในเนี้ย
ยุงกัด ยุงหลายหลายพี่น้องค่ะ แล้วเพิ่นใส่กางเกงขาสั้นบัดตานี้ ยุงกัด คือนั่งจอกกอยอยู่จั่งซั้น <laughs> เมื่อยบ่ฮึ น้องหมู่เด้อนั่นพี่น้องค่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่ง ลูกๆซ้อมเชียร์ เชียร์ลีดเดอร์ ขยันแฮงพากัน ซ้อมกันซุมื้อซุมื้อพี่น้องค่ะ